กินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ นี่พริกฝักยาวยาวมาก กับปลาร้าบอง ไข่ต้ม แล้วก็แกงจืดผักรวมค่ะ ใส่หัวไชเท้า แครอท เซลเลอรี่ ผักชี ผักกาดเขียวกับไก่ค่ะ น่องไก่ ปีกไก่ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ สามีกินไปแล้วค่ะ สามีเขาหิว เราไปซื้อกับข้าวกันมาค่ะวันนี้ กลับมาถึงบ้านหิวก็เลยผัดเนื้อ ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ปาปริก้าหวาน เขาอยากกินค่ะ ก็เลยผัดให้เขา มันเร็วค่ะ ผัดแบบนี้ แฟนเขาเลยกินอิ่ม เรียบร้อยไปแล้ว ส่วนฐิตาก็มานั่งกินที่หลัง เพราะว่ากับข้าวฐิตาต้องต้ม ต้องตุ๋นนานกว่าจะเสร็จ ลวกผัก แล้วก็ไข่ต้มอีก ใช้เวลาเขากินไปตีพุงแล้วค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ฐิตาพาเพลิน พากินข้าวค่ะวันนี้ ไม่มีอะไรมาก เมนูบ้านๆค่ะ นี่ น้ำพริกแจ่วของฐิตา แล้วก็ข้าวหุงผสมไฟเบอร์ค่ะ ไฟเบอร์ของบัลเกเรีย มาค่ะ มาค่ะ ชื่นใจ ไปซื้อกับข้าวมาค่ะ ได้มาเยอะเลยค่ะ อยู่ 3 คน ไปร้านตุรกีมาค่ะ เขามีสารพัดพริกนะคะ พริกแดง พริกหยวก พริกปาปริก้าหวาน พริกหนุ่ม พริก โอ้ สารพัด เดี๋ยววันหลังจะซื้อมากินกับดิปซอสค่ะ เขาไม่เผ็ดนะคะ อร่อย แปลกนะ พริกมีสารพัด แต่ความเผ็ดทำไมไม่มี เผ็ดนิดเดียว นิดเดียว สำหรับฝรั่งเขาก็ว่าเผ็ดนะคะ วันนี้อากาศติด-3ค่ะ ไม่มีหิมะ แต่หนาว อันนี้ผักอะไร ผักฉ่อย ซื้อกับข้าวมาเยอะแยะ แต่พอมาถึงบ้าน จะกินอะไรดี เป็นป่ะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกันป่ะคะ มันหิวจัดนะคะ เห็นอะไรก็หิว หยิบหยิบหยิบไปหมดเลย แต่พอมาถึงบ้าน กูจะกินอะไรก่อนดีวะ ก็เลยต้มจืดก่อนค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปกินที่ทำงานได้ พรุ่งนี้เอาไปกินที่ทำงาน ผักชีค่ะ ไม่ได้ลวกนะคะ อันนี้สดๆ มันกรอบ ที่ตาเรียกว่าพริกถั่วฝักยาว หนักผักค่ะ นับแล้วถ้านับไม่ผิดก็ประมาณ9ชนิดมื้อนี้ เพื่อนๆได้อะไรกินกันคะ เดี๋ยวจะแอบไปชม ว่ากินอะไรกันบ้างคะที่บ้าน ไข่ตูมตูมเลยค่ะ ว่าจะทำขนมถั่วแปบ เดี๋ยว วันนี้ พิเศษ1วัน ทั้งขนมฝรั่งทั้งขนมถั่วแปบ อืม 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 ปลาร้าแม่ทำเองแล้วค่ะ สั่งเขามา แล้วก็แบ่งใส่กระปุก แล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ สั่งมา1 กิโล ไม่มีเครื่องค่ะ ซื้อเขากิน มันไม่มีเม็ดด้วยนะคะ ไม่งั้นจะให้มันสุกแล้วก็มีเม็ดแต่ว่าเขาอ่อน เพราะหน้าร้อน ปลูกหน้าร้อน ก็หาผักฝรั่งกินแทนผักไทยค่ะ อันนี้ผักเคล จ้ำเลยค่ะ เขาจะเหนียวหน่อย ต้องเคี้ยวให้ละเอียด แล้วค่อยกลืนนะคะ ไม่งั้นติดคอ ประโยชน์เขาดีค่ะ เลยต้องเหนียวเคี้ยวพอขาดขาดไต่เข้าโกไปเลยค่ะ รูดพรืดรูดพรืดค่ะ หวาน กลมกล่อมแซ่บหลายค่ะ มีต่อนด้วยนะ เนี่ยค่ะต่อน มีน้ำพริก ฐิตาก็อยู่ได้แล้วค่ะ มีปลาแดกนะคะ รอดตาย ขาดปลาแดกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวลงแดง แซ่บหลายค่ะ ตอนไหมคะเนี่ย ฉีกก่อนค่ะ นี่ ตอนไหมคะตอนไหมคะ อืม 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 อิ่มแล้วค่ะ วันนี้ฐิตาไปก่อนนะคะ เข้ามาทักทาย ไว้เจอกันใหม่แซ่บๆ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ